ท้าวทั่วแดนดาวโดยหมด ภูมิโสรสโชติชั้นจบเบื้องบันไตรจักร สิ่งสำนักทั่วสถานทิพยพิมานแดนจบ รัตนสุพรรณวิจิตรชวริตทิพยนิมมกา อาจทราบสิ้นทุกแห่ง ทั่วหล้าแหล่งสำลำนา อีกขอเคารพรับน้อมคำนับเทพท้าวทั่วแดนดาวโดยหมด ภูมิโสรสโชติชั้นจบเบื้องบันไตรจักร สิ่งสำนักทั่วสถานทิพยพิมานแดนจบ หนึ่ง ขอเคารพเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ สถิตยังทวารราศี มีอาทิเทพทินกร ทรงอาภรณ์โสภาปัทมานาเครื่องจำราช เถลิงดังรัตนผาไตรตอน ราชที่คำรุนทยานโหนเหินเวหาดาดาษไปด้วยเทพบริพาร สถิตอีสานทิศาคร ธิธรเทวบุตร ทรงวิสุทธิ์อลังการมุกดาหารไพจิตร สถิตดรงเพ็ญพยองแน่นนองเทวบริพาร ในสถานทิศบูรพา อีกเทพยดาอังคารทรงอลังการผ่องศรี ลวดมณีเพทายมาศเถลิงอาจ ทิพยเกสรสลอนด้วยเทพบริพาร ในสถานทิศอัคนีหนึ่ง มเหศวรเทวบุตร นามพระพุทธอีกองค์ทรงอาภรณ์โสภิตขจิตไปด้วยมรกต ทรงคชสารเศวตยาน ของบริพารแห่งอัคนิทิศทักษิณสำนักเนา หนึ่ง พระเจ้าผู้ทรงเดช เนรมิตประเภทนิพาภรณ์ แสงอรชรงามกระสาบทรงพยัคฆ์ห้าวหึกอทึกด้วยเทพบริพาร สถิตสถานทิศหรดี หนึ่ง เทพพระพฤหัสบดี ทรงโสภีอาภรณ์พัดไพฑูรย์รัตนะเรืองรอง เยื่องยาดาดาด้วยเทพบริพารดำรงสถานเบื้องปัจฉิมทิศ อีกเทวฤทธิ์ราหูสุรเดช ทรงทุตราชพาหนะโจจนะเทพบริพาร ล้วนห้าวหาญเป็นสง่า ผิดกว่าเทพดาทุกองค์ดำรงทิศพายัพสถาน หนึ่ง นามการสุกรเทเวศ อาภรณ์พิเศษเทียมอมรรัตน์ไพพัสสร โอภาสทรงอุสุภราชลักษวาน บริพารล้วนเทเวศสถิตเทพประเทศทิศอุดร อีกอมรนามพระเกศเรืองฤทธิ์เดชยิ่งยงทรงวรพร ภูษิตวิจิตรวานวรรณโนภาสอาสนะวาสุกรี นานามีเทพบริวาร สถิตสถานมัธยมภาคหลากหลาย